โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมีการอัปเดตนะครับในส่วนตัวของอะไรใหม่ๆที่มาจากเพจ Official ของตัวเกม Black Clover M เลยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เราอาจจะรอคอย หรือว่าบางคนอาจจะรอตัวอื่น หรือว่าอาจจะรอกิจกรรมใหม่เนี่ยเรียกได้ว่ามาแล้วลูกจ้ากิจกรรมใหม่และก็ตัวใหม่ที่หนูอยากได้มาแล้วนั่นเองนะครับเนาะก็หลักๆเป็นตัวอะไรกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านค้าเติมเกมนะครับผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านค้าของเขาเนี่ยเติมเร็วสะดวกปลอดภัยถูกใจไม่ refund แน่นอนเพราะว่าร้านเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแฟนเพจเนี่ยมีคนกดถูกใจถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับแล้วก็ร้านเขาเนี่ยรับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี Roblox สามารถทักไปที่เพจหรือว่าแอดไลน์ไปได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา ตอนนี้เราอยู่ในเพจ Official หลักนะครับนะมีคนกดติดตามถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนของเกม Black Clover M เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดครับเรียกได้ว่าแฟนเพจเพิ่งประกาศมาเองเลยนะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีก่อน ตัวละครใหม่ครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าประกาศมาตอนไหนนะสังเกตนะครับเขาเขียนเป็นคู่มือตัวละครอ่าแสงสว่างนำทางในความมืดลิสผู้นำเนตรมารแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนอ่าพร้อมกับพลังที่ยากจะมีผู้ใดเปรียบนะเดินเข้าสู่เกมเรียบร้อยครับผมดูทรงแล้วมาเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็เป็นการอ่า preview นั่นแหละนะครับเป็น preview ตัวละครลิสนะเป็นสายโจมตีสีเขียวนั่นเองซึ่งตัวเนี้ยจะเฉิดฉายก็ต่อเมื่อมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาพร้อมกับเขาก็คือไลอาไลอาเนี่ยเป็นตัวละครสายโจมตีสีเขียวเหมือนกันแต่ว่ามันมี skill ประสานที่เหมือนติด bug ครับ skill ทีเดียวตายทั้งทีมเลยนะครับแม่งแรงมากนะแล้วก็ลิสเนี่ยเป็นตัวละครประเภทโจมตีเป้าเดี่ยวที่ทุก skill เสริมอัตรา critical ให้เขาเพราะฉะนั้นตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่โอกาสติด cri มากที่สุดในเกมก่อนจะโจมตีจะ buff อัตรา critical ให้ตนเองอะไรอย่างนี้นะประปรายคือเยอะแยะมากมายนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่หลายๆคนก็อาจจะชอบนั่นแหละนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่ครับมาแล้วครับลูกเต๋าโคเวอร์คือต้องบอกก่อนว่าการทอยลูกเต๋าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสายฟรีเล่นได้นะมันจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมทับซ้อนเรื่อยๆครับคือเราสามารถเล่นไปเรื่อยๆอย่างเช่นมันอาจจะมีการลง dungeon ห้าครั้ง พอเราลง dungeon เสร็จเราคลิกกดรับของใช่ไหมมันจะมีลง dungeon สิบครั้งสิบห้าครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งสี่สิบครั้งไปเรื่อยๆอ่ะพูดง่ายๆคือเรายิ่งทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถได้ของเรื่อยๆมันไม่ใช่แบบ quest รายวันรายสัปดาห์มันเป็น quest stack อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครขยันทำเนี่ยก็จะได้ของเยอะซึ่งมันมีโอกาสได้ทั้งตัวของลูกเต๋าสีขาวและก็สีทองด้วยลูกเต๋าสีขาวเนี่ยนะครับลูกเต๋าสีขาวเนี่ยจะเป็นลูกเต๋าที่อ่าทอยหนึ่งถึงหกประมาณนี้แต่ว่าลูกเต๋าสีทองเนี่ยสังเกตมันจะมีหนึ่งถึงสาม อ่าแล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ สี่ถึงหก เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเต๋าสีทองเนี่ยเรากำหนดได้ว่าเราจะเลือก หนึ่งถึงสาม หรือว่า สี่ถึงหก แต่ว่าลูกเต๋าสีขาวเนี่ยมันจะสุ่มเลยตั้งแต่ หนึ่งถึงหก เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยก็คือสายฟรีสามารถเล่นได้เหมือนกัน แล้วก็ถามว่าเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะเข้าตอนไหน ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับกิจกรรมนี้จะเข้าใน เจ็ด วันหลังจากเกมเปิด อย่างเช่นเกมเซิร์ฟไทยเปิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนใช่ไหม สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้กิจกรรมเข้า วันนี้วันที่สี่ใช่ไหม พรุ่งนี้วันที่ห้าจะเป็นวันที่เจ็ดพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ้างอิงเนี่ยมันจะมีอะไรมาเพิ่มอีกในวันที่เจ็ดของกิจกรรม ก็คือมันจะมีกิจกรรมนี้มาด้วย ตัวของบอสตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวของบอสอันเนี้ยถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะโดนอัปเดตเข้ามาในวันที่เจ็ดของเซิร์ฟเวอร์เปิดก็คือเป็นกิจกรรม raid บอสซึ่งเราต้องเข้ากิลด์ถึงสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับตัวของ list เนี่ย ตัวของ list เนี่ยถ้าเป็นอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเซิร์ฟหลักเนี่ยมันจะเข้าใน สิบสี่ วัน แต่ผมดูทรงแล้ว Garena น่าจะมีการลัด patch หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือมันประกาศมาขนาดนี้แล้วอ่ะมีโอกาสที่จะเข้าเร็วๆนี้แน่นอน ซึ่งประกาศพร้อมกับกิจกรรมทอยลูกเต๋า กิจกรรมทอยลูกเต๋าเนี่ยเข้า เจ็ด วันแน่นอน เพราะว่ากิจกรรมป่าปลายพวกเนี้ยจะมีการอัปเดตทีละ เจ็ด วัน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 ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะมีการอัปเดตตลอด แล้วก็อันนี้คือเป็นการแจกตัวของใบกาชา สิบ ใบนั่นเอง ซึ่งแจกมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของล่าสุดที่โดนเพิ่งอัปเดตมาวันนี้ก็คือกิจกรรมทอยลูกเต๋าโคเวอร์นะ น่าจะอัปเดตมาวันที่เจ็ดนะตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลย แต่ว่า list เนี่ยตามญี่ปุ่นเนี่ยอัปเดต สิบสี่ วัน แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ย ต้องมารอดูพรุ่งนี้นะครับว่าเขาเนี่ยจะเอาตัวนี้เข้ามาหรือเปล่า หรืออาจจะมีการประกาศตัวอื่นเข้ามาหรือเปล่า ถ้าอยู่ๆประกาศลิสมา ประกาศฟาน่ามาเนี่ยเตรียมแน่นอนครับ เพราะว่าลิสกับฟาน่าเนี่ยจะเข้ามาใน patch ที่สองพร้อมกัน อ่า สิบสี่ วันเนี่ยสองตัวนี้จะเข้ามา แล้วก็ patch ต่อไปอีก สิบสี่ วันเนี่ยจะเป็นตัวของไลอากับเซโตไลอาเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะเอามา combo กับลิสนะครับ แล้วก็เซโตนะสองตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนาะเผื่อใครไม่รู้ ปัจจุบันตอนนี้นะครับตัวของอ่าไลอาลิสเซโตแล้วก็ฟาน่าเนี่ยโดนอัปเดตเข้ามาในเกมแล้ว แล้วก็บทเนื้อเรื่องเนี่ยไปถึงบทที่ห้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมแบบเคยคาดการณ์ไว้แล้วนะว่ามีโอกาสที่สี่ตัวเนี้ยน่าจะเข้ามาเร็วๆ เพราะว่า patch ของประเทศไทยเนี่ยมันไปไกลมาก ถ้านับอ้างอิงจาก patch นะครับ patch ของเราเนี่ยจะอยู่ patch นี้ อ่าก็คือเนื้อเรื่องบทที่ห้ามา ซึ่งมันจะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาแล้ว แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยโดนอัปเดตมาแค่สองตัว เพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมมองว่าน่าจะมาเร็วๆเนี่ยก็น่าจะมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนั่นเองครับ ก็หลักๆเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยถ้าเขาประกาศอีกหลายๆตัวหลายๆตัวเนี่ยมีโอกาสที่วันที่เจ็ดของเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยอาจจะมีตัวพวกนี้เข้ามาด้วยเป็นตู้เลยก็เป็นไปได้ ซึ่งมันคือการมันคือการคาดการณ์นะขอย้ำผมไม่ได้การันตีว่ามันจะเข้าพรุ่งนี้นะ แต่ว่ากิจกรรมไบโคเวอร์เนี่ย กิจกรรมทอยลูกเต๋าเนี่ยถ้าเป็นอ้างอิงจากเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเข้าวันที่เจ็ดของเซิร์ฟเวอร์เปิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเข้ามานะครับอันนี้น่าจะเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่ตัวของบอส raid เนี่ยนะครับหรือว่า raid บอสเนี่ยโกเลมเนี่ยน่าจะเข้ามาพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าเขาประกาศมานานมากแล้วนะว่าตัวของกิจกรรมที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวของโนเอลใช่ไหมอ่าความพิโรธของโนเอลนะครับแล้วก็ตัวของแบบว่าไอตัวโกเลมนี้ก็เข้ามาเหมือนกันเผื่อใครแบบว่าอ่าเลื่อนลงไปล่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการอัปเดตตัวของกิจกรรมก่อนๆหน้านี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมขอหาให้ดูกันนะ อันนี้ อ่าอันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินแล้วก็ตัวตู้ raid นะ มันจะมีแบบว่า เอ่อเป็นแบบว่าอะไรอ่ะมีอัปเดตอัปเดตแบบว่า อ่านี่ครับนี่เห็นไหม นี่ครับหลักๆเนี่ยอันเนี้ยเป็น patch ที่เขาจะมาใน patch แรกก็คือกิจกรรมทอยลูกเต๋าโคเวอร์ที่เราเพิ่งดูไปเมื่อกี้แล้วก็ raid บอสเห็นไหมแล้วก็กิจกรรมโนเอลเนี่ยความเกรี้ยวกราดของโนเอลเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหลืออีกสองอันนี้ซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยสองอันนี้เข้ามาพร้อมกันแต่ว่าตัวละครเนี่ยไม่แน่ใจขอย้ำนะผมว่าตัวของกิจกรรมทอยลูกเต๋าเนี่ยน่าจะเข้ามาพรุ่งนี้อันนี้น่าจะ confirm เหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นแต่ว่าเรื่องของตัวละครเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันอย่างที่บอกเราแค่คาดการณ์เฉยๆเพราะว่าบทเนื้อเรื่องมันไปบทที่ห้าแล้วแล้วก็อย่างที่บอก Official เขาประกาศมาขนาดนี้แล้วก็มีโอกาสที่มันจะเข้าเร็วๆนี้แหละแล้วก็ตัวของอ่าไอตัวโกเลมเนี่ยนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นจะเข้าวันที่เจ็ดแต่ว่าเขายังไม่ได้ประกาศก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันหลักๆผมจะอัปเดตประมาณนี้แล้วกันถ้าเขามีการอัปเดตอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็อัปเดตมาเยอะกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีนึงแล้วกันอันนี้คือมันอย่างที่บอกมันเพิ่งประกาศมานะก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันอย่างที่บอกไม่ confirm นะไม่ confirm แต่ว่าอันนี้น่าจะ confirm น่าจะเข้าพรุ่งนี้เหมือนกันคิดว่านะครับแต่ว่าอันนี้ขอย้ำผมไม่ confirm นะอ่าวันที่สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะก็เป็นวันที่เจ็ดพอดีใช่ไหมนะครับวันที่เจ็ดพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช่ป่าวว่าเดี๋ยว สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้วันที่หกวันที่หกไม่ใช่มันไม่ได้เข้าพรุ่งนี้ sorry วันที่หกวันที่หกผมนับนิ้วผิดสามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวันที่หกวันที่หกผมว่าแล้วแปลกๆอะไรวะทำไมเปิดวันที่สามสิบแล้วมันเข้าวันที่ห้าวะไม่ใช่ตัวกิจกรรมเนี่ยจะเข้าวันที่หกนะขอย้ำพูดใหม่นะวันที่หกครับวันที่หกวันที่หกอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสเข้าวันที่หกเหมือนกันประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ